สวัสดีค่ะ ลูกครึ่งเยอรมันวันนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์อาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์กันที่โรงแรม Westin Grand Sukhumvit กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าเด็กๆจะ enjoy อะไรกันบ้างนะ
Jasmine. Ariel.
Sarah and Baha, what are you doing here?
Belle. Car. Car. Car.
ขั้นตอนนี้เราก็ warm up กันก่อน เอาสมุดเอาอะไรมาเล่นกันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเดินไปตักอาหารกันค่ะ
Eine Tasche. Hier ist sie drin. Ist es da drin? Ich glaube nicht, Baha.
Baha, I'm sitting over here, right? Over here, right?
Baha, ich glaube nicht, dass es da drin ist.
ได้เวลามาถึงอาหารแล้วค่ะ ซุ้มแรกเรามาที่น้ำผักผลไม้ปั่นนะคะ Made to order เนาะ อยากทานอะไรเราก็ไปเลือกเอาเลยค่ะ ตามต่อมาด้วยซุ้มแรกก็จะเป็นพวกซีเรียลต่างๆนะคะ มีให้เลือกเยอะเลย แล้วก็ผลไม้จะอยู่ทางนี้ ต่อมาด้วยอันนี้เป็นไอศกรีมค่ะ หลังอาหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนชีสค่ะ โซนโปรดของซาร่าเลย
Mommy, is this cheese? Mommy, what is this? What kind of cheese? And what is this?
Cheddar? That's one cheddar.
Cheddar?
Yeah.
What's this say?
Cheddar.
This?
Gouda?
This?
ถัดมาก็จะเป็นโซนเบเกอรี่กันนะคะ ก็จะมีขนมชิ้นเล็กๆให้เราทาน แต่บ้านเราไม่เน้นของหวานเราก็เลยเดินเลยไปเลยค่ะ ทางนี้จะมีซุ้มเหมือนกันค่ะ เบเกอรี่ขนมหวานนิดนึง ถัดมาเนี่ยโซนแม่และอาหารคาวมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็มีติ่มซำค่ะ ติ่มซำแม่ก็ชอบเหมือนกัน อันนี้อะไรอะ ติ่มซำหมูแดงมั้ง ใช่แล้ว ตามต่อมาด้วยโซนอาหารไทย แล้วก็โซนของไข่ค่ะ เมนูไข่ต่างๆ เราจะสั่งได้ที่ corner นี้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่หิวเราก็จะมีระบายสีอะไรกันอย่างนี้กันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทานข้าว
Oh, das funktioniert nicht.
I said, there's one more red.
เมนูแรกของบาฮ่าอยากรู้เลยจ้า
Oopsie doopsie.
I can do it.
Yeah?
Yeah.
Willst du hier Chocolate
ต่อมาป๊าป๊าก็พามาตักโรตีกัน
Willst du Chocolate, ja?
Chocolate. But then can
Aha, aha,
I have because I can
aha.
ด้วยความที่ที่นี่เด็กๆมากันหลายครั้งแล้ว เขาก็จะ familiar กันนิดนึงเนาะ เดินไปเดินมาได้ตามสบาย
What are you doing, Maha?
ดูคนบางคนเขามีความสุขมากเลยดูท่าเขา
Playing.
Playing?
สิ
Dancing?
Mm-hmm.
One more time. One more time.
You saw that one, I mean.
Oh.
หลังจากทานข้าวเสร็จซาร่ากับบาฮ่าเขาก็ทำกิจกรรมของเขาต่อ พ่อกับแม่จะได้ทานข้าวกันเนาะ ที่นี่staff ดีมากเลยอะน่ารักมากๆทุกคน ดูแลเด็กได้ดีมาก มาเล่นกับเด็กทุกคนเลยอะ ประทับใจคุณแม่สุดๆไปเลยค่ะ น้องพนักงานคนสวยคนนี้เขาจิตวิทยาดีมากเลยนะคะ เขามาเล่นกับเด็กๆ ให้มี relationship ที่ดีก่อน ก่อนที่เขาจะชวนเด็กๆย้ายขึ้นไปนั่งระบายสีบนโต๊ะค่ะ จะได้ไม่ขวางทางคนอื่นนะคะ น่ารักที่สุดเลย
Per hour, I think at the moment. 15, huh? €15.
พอเด็กๆเขาเล่นกันเองได้พ่อแม่ก็สบายแล้วค่ะ นั่งทานข้าวได้อย่างสบายใจ ไปไหนก็อย่าลืมกล่องระบายสีเนาะ นี่ไง กิจกรรมของเราตอนที่เราออกมาทานข้าวนอกบ้านกันค่ะ
A B C D E F G H
บายบายหน่อย
I J.
บายบายหน่อยแล้วบายบา ย
Bye bye ตรงไหน
บายบายแต่กล้องแม่ไง
Bye bye.